สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Chill-pai wanwan นะครับวันนี้อยู่กับผมในเกมเกนชินเหมือนเดิมนะ วันนี้ผมจะมาทำการลดระดับน้ำนะครับบริเวณดันเจี้ยนชิ้นส่วนฝันวัยเยาว์นะครับ ตรงนี้นะครับจริงๆคลิปนี้เนี่ยผมทำไว้นานแล้วล่ะแต่ว่าช่วงที่ติดโควิดเนี่ยผมไม่ได้อัพลงนะครับ แล้วก็บังเอิญเพิ่งไปเจอนะครับก็เลยมาอัพให้เพื่อนๆดูนะครับ หลายๆคนอาจจะทำผ่านไปแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่ทำนะทำพร้อมผมได้เลยนะครับ ก่อนไปทำนะครับรบกวนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราวาร์ปมาที่บริเวณนี้ครับ ตรงนี้นะที่มันจะมีรูปคนวิ่งอยู่ใกล้ๆนะ พอวาร์ปมาถึงแล้วนะครับก็วิ่งวิ่งตรงไปทางรูปที่เป็นรูปคนวิ่งเลยนะครับ แล้วก็เราจะเห็นถ้ำอยู่ขวามือนะครับตรงที่มีน้ำไหลเข้าไปนี้นะครับ เราก็เข้าไปในนั้นแหละครับ ตรงนี้ผมทำไปนิดนึงแล้วนะตรงทางเข้าถ้ำเนี่ยครับก็ ลืมอัดครับตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดนะผมลืมอัดแล้วก็มาทำย้อนหลังใหม่นะครับ เข้าไปถึงนะครับเราจะมีมอนอยู่นะครับหน้าน้ำตกนะ ข้างในก็จะมีน้ำตกอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับมีมอนนะถ้าเคลียร์มอนนะครับใครจะเคลียร์มอนต้องระวังนะครับอย่างผมเนี่ยครับใช้ธาตุไฟตีนะครับ ไอ้เจ้าเห็ดที่มันเด้งขึ้นได้เนี่ยครับมันก็เลยเหี่ยวไปเลยนะครับก็เลยต้องปีนขึ้นมานะ เราจำกำจัดมอนเสร็จแล้วหรือใครที่โดดขึ้นมาข้างบนนะครับก็จะถึงตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งเข้ามาด้านในได้เลยนะครับ ตรงนี้นะเราจะมีมอนตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับนั่งปิดประตูทางเข้าตรงนี้นะครับที่ผมกำลังว่ายน้ำอยู่นี้นะ เราก็ต้องกำจัดมันนะครับ พอเรากำจัดมอนตรงนี้เสร็จนะครับเราก็มาเก็บเม็ดพลังนี้ครับ แล้วก็มายิงเจ้าหินที่ปิดตรงนี้ไว้ นี่ครับมันก็จะเป็นทางเข้าไปด้านในนะครับเข้ามาถึงข้างในก็จะมีมอนครับแล้วก็เคลียร์มอนเลยครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเราไม่เคลียร์มอนเนี่ยเราจะสามารถเปิดลูกกรงได้ไหม แต่ว่าผมก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีผลึกวิญญาณตรงนี้นะครับอยู่ในลูกกรงนี้นะ ก็เปิดแล้วก็มันจะพาเราย้อนกลับไปทางเดิมเมื่อกี้นะครับ นี่ครับมันจะพาเรากลับมาปลดล็อกที่เสาตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราจะยังยิงเสาไม่ได้นะ โอเคครับเรียบร้อยครับแล้วก็ไปเก็บเจ้าเม็ดพลังนี้ครับ แล้วก็ยิงเข้าไปมันก็จะปลดล็อกอ่ามันก็จะคลายม่านนะครับม่านพลังตรงนี้นะ
Time to go. Who says there aren't benefits to a life of one?
ครับพอเราเข้ามาด้านในแล้วนะครับเราก็ จะเห็นข้างล่างนะครับว่ามันมีโพรงไม้อยู่อันใหญ่ๆนะนะ นี่นะครับก็โดดลงมาเลยครับ ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าขวามือเราเนี่ยมันจะยังมีม่านอีกอันหนึ่งนะม่านพลังนะที่กั้นไว้นะ ยังไปไม่ได้นะครับเราก็มาทำ quest ตรงนี้ก่อนครับ พอเราเล่นดนตรีตรงนี้เสร็จนะครับมันจะให้เราเก็บผีเสื้อทั้งหมดสิบห้าตัวนะครับแล้วก็มาส่ง quest ที่เดิมนะครับ วิธีวิ่งเก็บก็วิ่งตามผมได้เลยนะครับ ครับเก็บด้านล่างเสร็จแล้วก็วิ่งตามทางขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ ครับพอเราเก็บถึงจุดนี้นะมันจะได้ครบสิบสี่อันนะครับขาดอันสุดท้ายนะครับมอนเราไม่ต้องตีก็ได้นะครับ แล้วก็อันที่สิบห้านะครับมันจะอยู่บริเวณที่ เราเล่นดนตรีเมื่อกี้เลยครับจะอยู่ข้างบนนะครับบน นี่ครับเห็นไหมครับมันบินลอยอยู่ข้างบนนั้นนะ นี่ครับพอครบสิบห้าอันก็ลงมาส่ง quest ที่เดิมครับ แล้วก็ประตูม่านพลังมันก็จะหายไปครับ
A fateful offering. Time to go.
ถึงตรงนี้เราก็จะเห็นเม็ดพลังอันนี้นะ แล้วก็มายิงที่หินตรงนี้นะครับ มันจะ นี่ครับ เป็นเสาอันนี้นะปลดล็อก มันก็คือทางที่เชื่อมเข้าไปปลดเจ้าผลึกวิญญาณเมื่อกี้แหละครับ นะผมก็ลองวิ่งมาดูตอนแรกคิดว่ามันเป็นทางที่ให้เราไปไปทำ quest ต่อนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับนี่
Next on the agenda.
ตรงนี้ก็วิ่งตรงเข้าไปยาวๆเลยนะครับ อ่าพอมาถึงตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีเอ่อ เนี่ยครับ เขาเรียกว่าอะไรอะครับ ม่านพลังนะ ที่ล็อกเจ้าตัว Rune Guard เอาไว้นะครับ ถ้าใครมีตัวแอมเบอร์นะครับ ก็สามารถยืนข้างบนเมื่อกี้ทางเข้ามานะครับ แล้วก็ยิงได้เลยนะครับ อันนี้ผมผมมีแล้วครับ แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนมานะครับ ลืม ก็ใช้ธาตุไฟนะครับ ตีทั้งหมดสามแท่นนะครับ แล้วก็เจ้าตัว Rune Guard จะถูกปลดล็อกออก เราต้องทำการ เอาชนะมันนะครับ เพื่อที่จะลดระดับน้ำตรงนี้นะ ผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ ตี Rune Guard เลยนะครับ นี่ครับ พอมันปลดล็อก เราก็ต้องมาฆ่ามันนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตตัดไปตอนที่มันเอ่อเอาชนะ Rune Guard ได้เลยนะครับ พอเราเอาชนะ Rune Guard ได้นะครับ ระดับน้ำตรงนี้จะลดลงนะ นี่ครับ
A fateful offering.
นี่ครับระดับน้ำมันก็จะลดลงมาถึงบริเวณตรงนี้นะครับ ต้นต้นไม้ต้นใหญ่ๆนี้นะ เราจำต้นไม้ต้นนี้ไว้นะครับ เพราะว่า บริเวณที่อยู่ตรงชิ้นส่วนฝันวัยเยาว์นะครับ ตรงนั้นจะลดลงเรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะลงไปได้นะ เดี๋ยวลองกลับไปดูนะครับ เรากลับมาที่ดันเจี้ยนชิ้นส่วนฝันวัยเยาว์นะครับ แล้วโดดลงไปดูนะครับ
Follow the wind.
นี่ครับ น้ำบริเวณนี้ก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะ ด้านล่างจะเป็นแดนมรณะนะครับ ถ้าใครจะเอ่อทำเลยก็ได้นะ แต่ผม ผมว่าผมยังไม่ทำดีกว่านะครับ เดี๋ยววิ่งไปให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่าเมื่อกี้ไอ้ต้นไม้ต้นใหญ่ๆที่เราเห็นตรงนั้นเนี่ยมันคือที่เดียวกันนะ อ่า นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่ใต้น้ำนะครับ
Time to go.
ด้านล่างก็จะมีกล่องให้เก็บนะครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปด้านบนดูนะครับ ให้เราให้ให้เห็นว่าเออเราวิ่งอยู่ใต้น้ำจริงๆนะ นี่ครับ พอขึ้นมาเราก็จะว่ายน้ำนี่เลย ก็ เป็นว่าถ้าเราจะลงไปด้านล่างเนี่ย เราต้องไปลงจากทางฝั่ง ดันเจี้ยนชิ้นส่วนฝันวัยเยาว์นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ